สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ อยู่ที่ไร่นะครับ ที่แรกก็ ไม่รู้ว่า จะ แบ่งปันดีหรือเปล่า แต่ก็ไหนๆก็ทำขึ้นมาแล้วครับ ก็เลยอยากแชร์ประสบการณ์ เพื่อเป็น แนวคิดนะครับ ที่จะเอาไปปรับใช้ใน สวนไร่ของตัวเองก็คือ ตัวนี้จะเป็น เครื่องม้วนโรเก็บน้ำหยดนะครับ ซึ่ง ผมได้ไอเดียมาจากเพื่อนผมนะครับ ชื่อ แดงโปรดนะครับ เขาก็ทำเครื่องม้วนเก็บโล ก็ถือว่า ต้องขอบคุณเลยทีเดียว เพราะว่า ผมก็หาวิธีอยู่หลายวิธีนะครับ ก็ต้องมาจบที่วิธีนี้ก็คือมันสะดวกตรงที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนแกนตัวนี้นะครับ พอเสร็จสมมติถ้ามันเต็มเนี่ยเรา ถอดออกได้ ฝั่งนี้นะครับ จะมีเกลียวถอดออก เดี๋ยว ผมจะให้ดูการทำงานก่อนแล้วจะมาอธิบายว่า ผม ทำมันยังไงแบบไหนนะครับ ตัวนี้เป็น เครื่องที่ ทำจากโครงจักรยานเก่านะครับ แล้วก็อุปกรณ์นี่ก็ ทำขึ้นมาง่ายๆนะครับ นี่เป็นจักรยานที่ซื้อมาจากร้านเก็บของเก่านะครับ แล้วก็ หมุนนะครับ นี่ครับ ก็ทำให้การเก็บสายยางนะครับ สะดวกแล้วก็เรียบร้อย ปัญหาของการใช้น้ำหยดก็คือการนำกลับมาใช้ใหม่นะครับ ใน อดีตนะครับ แรกๆครับ การเก็บสายยางนั้นมัน เอากลับมาใช้ใหม่ได้ลำบากนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือ เก็บแบบ บ้านๆนะครับ คือใช้วิธีการ ม้วนพัน กับข้อศอกเหมือนวิธีการเก็บเชือกทั่วไปนะครับ ถ้าใครพอจะนึกภาพออก เดี๋ยว แต่ปัญหาของมันก็คือเวลาเรา จะนำกลับมาใช้ใหม่นะครับ ด้วยวงรอบที่เราหมุนรอบ ข้อศอกนะครับ มันจะกลายเป็นเกลียว มันกลายเป็นเกลียว ซึ่ง จะทำให้ ท้ายม้วนเนี่ย มันบิดนะครับ มันบิดลักษณะแบบนี้ แล้วบิดกันเป็น เกลียว เป็น ตามจำนวนรอบที่เรา หมุนเข้าไปเลยนะครับ นั้นเวลาที่จะ เอามาใช้งาน จะเอามาใช้งานใหม่เนี่ย ค่อนข้างยาก แล้วก็เกิดการ หักพับ การหักพับของสายแบบนี้ครับ เกิดทำให้มีรูรั่วเล็กๆตามมุมตามขอบ เพราะฉะนั้น ทำเครื่อง โลสายขึ้นมาก็ ทำให้ ใช้งานสะดวกง่ายและรวดเร็วนะครับ ซึ่ง ที่ผมดัดแปลง ไอ้จักรยานจากจักรยานเนี่ยเพราะว่า ปัญหาหนึ่งของผมก็คือ การที่จะซื้อตุ๊กตา ก็คือจุดหมุนของลูกปืนนะครับจุดหมุนของลูกปืน ตัวแกนกับแกนเหล็กเนี่ย มันก็ ไม่ใช่ว่า ถามว่าหาซื้อได้ง่ายไหมก็ซื้อได้ง่ายครับแต่ถ้าใครไม่มีความรู้เรื่องช่างมันก็จะทำงานลำบาก อันนี้ ก็ทำ จาก ส่วนตัวผมนะครับมีตู้เชื่อมตู้หนึ่งครับแล้วก็มีเครื่องตัดเหล็ก2อันแค่นั้นเองก็ตัดออกไปนะครับ เชื่อมก็ง่ายๆวัสดุ ต่างๆก็เอามาจากตัวจักรยานคันนี้นะครับ แปลงตัวแกนนี่ก็จะเป็น ตัวแกนจะเป็นแกนเบ้าของ ตรง เขาเรียกอะไรเบาะนั่งนะครับกับตรงคอนะครับตรงคอก็จะเป็นส่วนของเกลียว ตรงนี้นะครับเดี๋ยว ผมม้วนเก็บเสร็จแล้วผมจะถอดออกแล้วก็ เปิดให้ดู ข้างในแกนอีกทีหนึ่งว่าผมทำแบบไหนยังไงนะครับ ตอนนี้เราก็ เก็บสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะมาถอด แล้วก็ ยังไงครับเก็บ สาย ครับก็คือ มัด เก็บให้เรียบร้อยครับ ก็สีตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะ เป็นเกลียวหมุนออกได้ นะครับ เกลียวตัวนี้ก็ คือแป้นคอของตัวจักรยานนะครับ นะครับเป็นเกลียว เป็นน็อตตรงคอของจักรยานและแกนตัวนี้ก็คือ แกนจักรยานส่วน อันนี้คือแผ่นพลาสวูดนะครับก็มาตัดวงกลมแล้วก็เจาะรูให้ ใหญ่กว่าแกนนี้นิดนึงเพื่อที่จะ บีบ บังคับให้ สายมันอยู่ใน รูป แล้วก็ ตัวแกนนี้ก็จะเป็นท่อ PVC 1 นิ้วนะครับ ตัด ให้พอดีระยะ นี่ เสร็จแล้ว เราก็ สาย น้ำหยดที่มันเหลือใช้นะครับแล้วก็มัด อันนี้เลียนแบบมาจากของเพื่อนผมเลยครับ เจ้าแดง ชีวิตดินใคร นั่นก็ไปติดตามคุณแดงโปรดได้นะครับเขาทำเกษตร แล้วก็มีเทคนิคอะไร ดีๆเยอะแยะครับ ของผมนี่ ทำเป็น เขาเรียกอะไรครับของผมทำเป็นอาชีพเสริม อันนี้ก็คือ ผลพวงมาจากการ เก็บ สายที่ไม่ดีนะครับของปีก่อนๆครับทำให้ สายมันพับ แล้วมันก็รั่วนะครับรั่วมันก็เลยใช้งานไม่ได้ ก็มัด สัก3 จุด น่าจะโอเคนะครับ ก็นำไปเก็บในที่ร่ม เพื่อที่จะ นำมาใช้ใหม่ได้ เดี๋ยวเราเก็บแกนให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเราจะมาอธิบาย ต่อว่าตัวแกนเนี่ยมันทำอะไรยังไงนะครับ เข้าได้ไหม เข้าไม่ได้ก็จะมัดแค่2อันนะ จะแทงเข้าไม่ได้ครับจะเข้าทางนี้ สายมันก็จะอ่อนๆนิดนึง ได้สัก3ทาง เอาไหมทะลุทะลุทะลุ ทะลุแล้ว เข้าไหมครับ ทีนึง ตึ๊ดตึ๊ด เริ่มแน่น อ้าว นี่ มัดเก็บ อันนี้ของข้อดีของ เครื่องโลเก็บม้วนสาย เพื่อนผมนะ คุณแดงครับก็คือข้อดีก็คือเราสามารถ ไอ้แกนตัวนี้นะครับเรา ก็ใช้ท่อ PVC เก่านะครับตัดให้มันได้ขนาดพอดีนะครับ ผมก็ไม่ได้วัดด้วยว่าเท่าไหร่ผมก็กะว่าเข้าในช่วงเกลียวผมได้ก็โอเค ข้อดีก็คือ จำนวนต่อม้วนเนี่ยมัน ไม่เยอะนะครับ มันไม่เยอะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่หนักสมมติมันเต็มม้วนเราก็หยุด พอแค่นี้ก่อนแล้วก็ ไปเก็บ ม้วนใหม่นะครับม้วนใหม่มาเราก็เอาแกนใหม่ใส่เข้าไปแล้วก็ม้วนเข้าไป นะครับตัวแผ่นพลายวูดผมก็จะทำเป็น2อัน ประกบหัวท้าย แล้วก็ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูใกล้ๆครับ จะอธิบาย ตัวนี้ผมใส่ ทำเป็นเหมือนบูทนะครับเหมือนบูทรองเพราะว่า ตัวช่วงของตะขาตะเกียบจักรยานเนี่ยมันห่างออกมาก็เลยต้องใส่บูทไว้ ตัวนี้ก็ เป็นที่จับตะกร้านะครับ ที่จับตะกร้า ถอด ออกได้ อันนี้ก็ถอดออกได้ อันนี้จะเป็น แกนของ เขาเรียกอะไร ตรงอานนะครับตรง อานจักรยานที่นั่งนะครับหนึ่งอัน แล้ว อันนี้ก็เป็นอานแต่ของรถจักรยานอีกคันหนึ่งพอดีว่าผมมีจักรยานสองคันหรือถ้าท่านไม่มีก็ จะ ใช้ มัน ตรงคอจักรยานครับมันก็ตัดได้อีกนะครับ ก็หาเหล็กเก่าๆมาต่อ นะครับมาต่อ ให้มีความยาวหรือว่า ให้มัน สักระยะหนึ่งส่วนช่วงนี้จากนี้ไปเนี่ยเป็นคอจักรยานครับตรงช่วงคอขึ้นมาแล้วก็เกลียวตรงนี้จะเป็นที่จับแฮนด์นะครับเป็นเกลียว ผมก็ ใช้ นี่ครับน็อตของ ตัวล็อกคอนะครับ มาทำ ส่วน ตรงนี้ก็จะเป็น เพลากลางของจักรยานที่ มีโซ่นะครับแล้วก็จะมี บันไดจักรยานที่เป็นพักเท้า อันนั้นก็จะ เฉียงขึ้นไปทางนี้นะครับผมก็ตัดออกเลยแล้วก็เชื่อมต่อ เอาแกนเนี่ยเชื่อมกับน็อตตัวที่ไข ล็อก สำหรับล็อกบูทตรง ลูกปืนนะครับ ก็เท่านี้ครับส่วนขาก็ทำจากเหล็กนิ้วเหล็กกล่องนะครับ เหล็กนิ้วก็ตัดทำแค่นี้ครับ บางคนถามว่าทำไมไม่ทำสูงขึ้นมา เพราะผมไม่มีเหล็กแล้วนะครับผมก็เลยทำวางแค่นี้แล้วก็ การใช้งานก็อาจจะนั่งยองๆบ้างก็ ไม่มีปัญหานะครับ แต่ครับ ผมก็จะ นี่ครับ เก็บ ได้เรียบร้อยนะครับไว้ใช้งานปีหน้าอีกทีหนึ่ง แล้วขอบคุณที่ติดตามชมนะครับถ้าใคร มีอะไรดีๆก็แนะนำกันเข้ามาได้ครับ